นใจเกี่ยวกับด้านพลังงาน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการติดตั้งโซล่า ก็เลยมาร่วมกันที่ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมานะคะ สโลแกนของเก๋นะคะ คือเก๋เน้นให้กับ บุคคลทั่วไปอะค่ะที่สนใจพลังงาน โดยเก๋จะใช้สโลแกนว่าเปลี่ยนแดดมาเป็นไฟฟ้าให้หลังคาช่วยหาเงินนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ให้นึกถึงสโลแกนว่าเงินฟรีจากฟ้าเก๋โซล่าช่วยได้นะคะ อันนี้คือคอนเซปต์ในการ เป็นสโลแกนประจำบริษัทของเราค่ะ ในด้านการ service ของเรานะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นระบบไฟที่เราทำให้กับโรงแรมที่กระบี่นะคะ ทั้งเกาะเลยค่ะ ตัวนี้เราเริ่มจากระบบไฟก่อนเลย ไม่ทราบว่าเห็นหน้าจอสไลด์ใช่ไหมคะ
เห็นครับผม
ค่ะ ต่อเลยนะคะ ส่วนในการบริการของเรานะคะ เราเริ่มต้นตั้งแต่สำรวจหน้างานออก SketchUp ขออนุญาตให้ลูกค้าติดตั้ง run ระบบดูแอปพลิเคชันนะคะ จนกว่าลูกค้าจะใช้งานได้จริงนะคะ ในการขออนุญาตค่ะ เราประสานงานให้ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่หน่วยงานกกพ การไฟฟ้านครนครหลวง การไฟฟ้าภูมิภาคนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางไปขออนุญาตด้วยตัวเองนะคะ เพียงแค่เซ็นใบมอบอำนาจให้เรา เราก็จะสามารถจัดการให้กับลูกค้าครบจบทุกขั้นตอนใน ในขั้นตอนเดียวเลยค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นโปรเจกต์ Solar Roof นะคะที่ติดงานบ้าน สิบ กิโลวัตต์ค่ะ เราก็จะมีแบบ SketchUp ต่างๆให้กับลูกค้านะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ต่างๆในการติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านโรงงานนะคะ โรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ สมิติเวชสุขุมวิทนะคะ แล้วก็วินโคสค่ะ เป็นโรงงานเกาหลี กองบินสองลพบุรีค่ะ ส่วนตัวนี้บิ๊กซีอยุธยาค่ะ แล้วก็ไทยเบฟนะคะ โรงน้ำแข็ง พี แอนด์ พี พีรพัฒน์ที่ลำปางค่ะ เค เอส อาร์ แล้วก็โรงพยาบาลเขลางค่ะ ที่ลำปางเหมือนกัน เนื่องจากว่าพี่เขาเป็นอย่างที่บอกค่ะ เป็น เอ่อ engineer ทางสายภาคเหนือนะคะ แล้วก็ตลาดพูนทรัพย์ค่ะ มีสอง site นะคะ ที่นี่ แล้วก็เป็นงานบ้านงานสวน ไม่ว่าจะเป็นระบบที่มีแบตเตอรี่หรือไม่มีแบตเตอรี่นะคะ เราสามารถดูแลให้ลูกค้าได้ทั้งหมดเลย แบตเตอรี่นะปัจจุบันนะคะ เก๋เลือกใช้อยู่สองแบตเตอรี่ด้วยกัน นั่นก็คือหนึ่งค่ะ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ค่ะ แบตเตอรี่ของเก๋ทั้งสองทั้งสองระบบนะคะ รับประกันคุณภาพแล้วก็รับประกันการซื้อการติดตั้งอยู่ที่ สิบ ปีค่ะ สิบ ปีนี้หมายความว่าลูกค้าไม่ต้องเคลมนะคะ สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลย ถ้าเกิดกรณีมีปัญหาเนี่ยค่ะ ในการติดตั้งบ้านสวน บ้านสวนนั้นไม่จำเป็นต้องมีไฟอยู่ก่อนเลยนะคะ ไม่มีไฟเราก็สามารถ บันดาลไฟให้กับทางลูกค้าได้เลย ตัวนี้เป็นโครงสร้างลานต้นไม้ บ้านพักอาศัยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นแบบเอ่อเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ประกอบเป็น เป็นเซต two อ่าขอโทษค่ะ เป็นเซต three in one นะคะ นั่นก็คือจะมีอินเวอร์เตอร์ควบคู่กับ บี เอ็ม เอส แล้วก็มีตัวแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะคะ เป็น box set ค่ะ สามารถยกไปวางทั้ง box set ได้เลย อ่า โครงการลดต้นทุนการผลิตกุ้ง ตัวนี้นะคะ ก็บริษัทเคโซล่าเนี่ยค่ะ ได้รับ ร่วมเข้ากับโครงการของการลดต้นทุนการผลิตกุ้งทะเลนะคะ โดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยทางบริษัทเนี่ยค่ะ ก็เลือกในอุปกรณ์ต่างๆ ที่เหมาะสมกับเกษตรกรเพื่อที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกรนะคะ นั่นก็คือ เกษตรกรนะคะ ก็จะมีต้นทุนในการที่ผลิตผลิตกุ้งอะค่ะ น้อยลงแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นในลักษณะของโครงสร้างค่ะ จะเลือกใช้เป็นตัว เหล็ก ชุบสังกะสีแบบจุ่มร้อนนะคะ ตามโครงสร้างมาตรฐานเลยค่ะ จะเป็นตัววัสดุของอลูมิเนียมนะคะ ตามโครงสร้างตามรูปที่เห็นค่ะ สินค้าทุกตัวที่เราเลือกใช้นะคะ จะมี certificate รับรอง แล้วก็มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะคะ ทุกยี่ห้อเลยค่ะ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ที่ลูกค้าสามารถดูผ่านมือถือ ในการ connect แอปพลิเคชันผ่านมือถือนะคะ จะสามารถ connect ได้ไม่จำกัดจำนวนเครื่องนะคะ เราจะมีโปรแกรมการคำนวณตารางคืนทุนให้กับทุกไซต์ ที่มีการติดตั้งนะคะ ว่าลูกค้าลงทุนไปจำนวนเท่าไหร่ และจะสามารถคืนทุนได้ภายในกี่ปีนะคะ เพื่อให้เห็นถึงความคุ้มค่าในการลงทุนค่ะ ข้อดีของโซลาร์เซลล์นะคะ ที่ ใช้งานได้ก็คือ ถ้าลูกค้าลงทุนเยอะจะคืนทุนเร็ว ลงทุนน้อยจะคืนทุนช้า แต่ข้อดีคือไม่มีไม่คืนทุนนะคะ เป็นการลงทุนที่ไม่เสียเปล่าค่ะ อันนี้การขออนุญาตพูดไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์เสริมเราเรียกว่าตัว Cross Motor นะคะ ที่จะเอามาช่วยใช้กับระบบของโซลาร์เซลล์ค่ะ เพื่อช่วยในการประหยัดค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ เพิ่มขึ้นจากปกติ นอกจากลดจากโซลาร์แล้ว ตัวนี้ก็จะไปช่วยลดเพิ่ม จากโซลาร์ได้อีก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ บริการของเราหลังจากการติดตั้งแล้วนะคะ เราจะมีการอบรม training มีอุปกรณ์เอกสารเครื่องมือให้กับเกษตรกรค่ะ แต่ถ้ามีปัญหาเกษตรกรสามารถติดต่อเราได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กรุงเทพปริมณฑลเราสามารถส่งช่างเข้าไปดูแลได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ถ้าต่างจังหวัดก็ไม่เกิน อ่าไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ บริการหลังการขายนะคะ เราจะดูแลบำรุงในการติดตั้งให้ สอง ปี ไม่ว่าจะเป็นเช็คระบบหรือล้างแผงหรือวงจรต่างๆนะคะ ให้ปีละ สอง ครั้งค่ะ อันนี้เป็นราคาประเมินเบื้องต้นนะคะ พื้นที่ต่างๆก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเอ่อจำนวนที่เกษตรกรเลือกใช้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานแล้วก็เป็นตัวอย่างสเปคอุปกรณ์ของบริษัท เค โซล่า โซลูชั่น ค่ะ
ครับผมเอ่อทางเคโซล่านะครับผมก็ได้เอ่อนำเสนอไปแล้วนะครับผม เอ่อผู้เข้าร่วมประชุมหรือว่าเกษตรกรท่านใดนะครับผมมีประเด็นสงสัยนะครับผมเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็การบริการนะครับผมของ เค โซล่า Solution นะครับผมก็เรียนเชิญสอบถามได้นะครับผมเรียนเชิญครับ
มีใครไหมครับ ไม่มีใครเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนถามนิดนึงครับ หลังจากที่ว่าส่วนของโซลาร์เซลล์เนี่ยไปช่วยลดแล้วนะครับ
ค่ะ
จะมีส่วนอื่นที่ไปช่วยลดเรื่องของ พลังงานไฟฟ้านะครับ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ย มันไปลดแรง torque ของของมอเตอร์ไหมครับ มันมีผลกระทบกับมอเตอร์ที่อยู่ณปัจจุบันไหมครับ นะครับ เพราะว่าแรง torque ผลกับการตีน้ำครับครับผม
ไม่มี ค่ะ ตัวนี้จะไม่มีผลค่ะ จะเป็นการช่วย เอ่อ เป็นการช่วย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเกี่ยวกับการใช้มอเตอร์หลักๆโดยเฉพาะเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ค่ะ เอ่อ อุปกรณ์หรือเครื่องอะไรก็ตามที่เป็นมอเตอร์ค่ะ ใช้ตัวนี้เข้าไปส่วนร่วมจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพและก็ลดแรงการใช้งานได้ดีขึ้นค่ะ และช่วยในการ save ตัวไฟฟ้าได้มากขึ้นค่ะ คุณสุเมธ ค่ะ
มีตัวอย่าง
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
มีตัวอย่างให้ดูไหมครับ มีตัวอย่างหรือ หรือมันไปลดได้จริงยังไงเนี่ยครับ มีมีตารางเปรียบเทียบให้ดูไหมครับ
อ่า
ครับผม
มีตารางเปรียบเทียบแล้วก็อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะคะ ก็จะมีตารางเปรียบเทียบ แล้วก็จะมี feedback จากลูกค้าที่เคยใช้งานจริงอะค่ะ ให้ดู ถ้ายังไงแล้วสามารถติดต่อมาในช่องทางของบริษัท เค โซล่า ได้นะคะ เก๋จะส่งเป็นตัวเอ่อรีวิว แล้วก็ตัวผลงานที่เราเคยติดตั้งอะค่ะ ของลูกค้าค่ะ ไปให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างก่อนค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
มีท่านใดมีประเด็นสอบถามเพิ่มเติมไหมครับผม จะมีเวลานะครับผมเรียนเชิญครับ
ครับก็ท่านเดี๋ยวผมขออนุญาตผมชัยวุฒินะครับกรมประมงขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับ ครับเมื่อกี้ที่ทางบริษัทนำเสนอถึงตัว ระบบที่มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวด้วยนะครับครับในส่วนนั้นนะยังไม่สามารถนำเข้ามาในโครงการได้นะครับเพราะว่าในโครงการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นระบบ on grid inverter อย่างเดียวนะครับซึ่งระบบแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่ยังไม่ตอบโจทย์ในการใช้พลังงานในบ่อกุ้งเพราะว่าบ่อกุ้งใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ นะครับการลงทุนแบตเตอรี่ยังยังไม่คุ้มยังไม่คุ้มค่าแต่ว่าถ้าเป็นระบบแสงสว่างอันนี้ถือว่าโอเคนะครับส่วนตัว cost ในตัว
ค่ะ ค่ะ
cost อ่าเรียกว่าตัว cross motor นะครับตัวนี้นี้ก็คือเป็นแพ็กเกจเข้ามาหรือครับหรือว่าเกษตรกรต้องซื้อเพิ่มหรือยังไงครับตัวนี้
เอ่อเป็นตัวแยกเพิ่มเติมค่ะ
ก็เหมือน option เสริมขึ้นมาถ้าเกษตรกรต้องการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือ
ในส่วนตัวแบตเตอรี่นะคะเอ่อต้องขอขอบพระคุณพี่ชัยวุฒิก่อนนะคะ คือแบตเตอรี่เนี้ยค่ะโอเคเก๋ เรียนแจ้งว่าไม่ไม่ได้อยู่ในโครงการ เพียงแต่ว่าเป็นการแนะนำให้ดูว่าณปัจจุบันนะคะโซล่าค่ะมีระบบแบตเตอรี่ที่ลูกค้าหรือว่ากลุ่มโรงงานทั่วไปอะค่ะนิยมใช้มากขึ้น เนื่องจากราคาค่ะแบตเตอรี่เนี่ย soft ลงแล้วมีนวัตกรรมเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยเป็นการ present ร่วมขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับ เมื่อกี้ตรงที่ จุดคุ้มทุนนะครับพอดีสไลด์เลื่อนไปเร็วหน่อยพอดีมองไม่ทันนะครับ
ได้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 เดี๋ยวเก๋ขออนุญาตเลื่อนมาให้โอเคค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อครับครับใช่แล้วครับ
ตัวนี้นะคะเป็นราคาประเมินโดยโดยเบื้องต้นนะคะในตัวจุดคุ้มทุนเนี่ยถ้ายังไงอยากได้สไลด์เนี่ยทักเก๋ส่วนตัวได้นะคะเก๋สามารถส่งให้ได้แล้วก็คิดจุดคุ้มทุนให้ก่อนได้เพราะว่าในการคิดจุดคุ้มทุนนะคะมันอยู่ที่ราคามูลค่าของขนาดและการลงทุนในแต่ละไซส์ดังนั้นนะคะจุดคืนทุนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน จะสังเกตได้ว่าจากตาราง เอส เอ็ม แอล ที่เก๋ทำให้อะค่ะอย่างที่เก๋บอกไปก็คือโซล่าลงทุนเยอะคืนทุนเร็วลงทุนน้อยคืนทุนช้าดังนั้นจะสังเกตได้ว่าไซส์ใหญ่อะค่ะจะคืนทุนได้เร็วกว่าไซส์เล็ก แต่ถ้าเราอยากให้ไซส์เล็กอะค่ะคืนทุนเร็วขึ้นเก๋ก็ต้องคำนวณจากค่าไฟของลูกค้าก่อนที่ใช้เช่นสมมุติว่าเกษตรกรเจ้าหนึ่งอะค่ะเขามีไฟที่ใช้ในช่วงกลางวันเท่าไหร่เก๋ก็จะดู cost ให้ระหว่างกลางวันกลางคืนแล้วก็คำนวณในขนาดกิโลวัตต์ที่จะติดตั้งก่อนเพื่อไม่ให้กลุ่มเกษตรกรนะคะเสียผลประโยชน์ไปโดยเปล่าประโยชน์เช่นสมมุติว่าถ้าค่าไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนแล้วใช้กลาง ใช้ไฟกลางวันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางคืนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก๋ก็จะแนะนำที่ไซส์ขนาด ห้า กิโลวัตต์ เนื่องจากว่า หนึ่ง กิโลวัตต์มันจะ save ไฟได้ประมาณ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ดังนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าเกษตรกรนะคะ ต้องการลดค่าไฟกลางวันให้หายไปเลย ก็ควรติดตามจำนวนขนาดกิโลวัตต์ที่ใช้ ตัวนี้นะคะทางบริษัทเราอะค่ะ มีอุปกรณ์ในการตัวจับโหลดไฟฟ้าให้กับกลุ่มเกษตรกรด้วยนะคะ เพื่อวิเคราะห์ขนาดของกิโลวัตต์ในการติดตั้งให้ค่ะ มิวเสียงอยู่ค่ะพี่
ครับราคาที่นำเสนอมานี้เป็นราคาที่รวมติดตั้งโครงสร้างในการรองรับแผงด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นราคาที่รวมเอ่อราคาสำรวจหน้างานนะคะ สำรวจหน้างานในที่นี้ก็คือปัก Google Map ก่อนในรอบแรก รวมโครงสร้างรวมขออนุญาตค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
ครับผมมีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับผมยังมีเวลานะครับผมสามารถสอบถามได้นะครับ ครับผมเอ่อพี่พิสิทธิ์ใช่ไหมครับขอเรียนเชิญครับ
จะสอบถามนะครับที่ว่าแบตแบตเตอรี่นะครับ ที่ว่าใช้กับไอ ช่วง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 ห้องห้องเย็นน่ะ ไม่ทราบว่าไออัตรา ค่าค่าค่าใช้จ่ายอย่างสักเท่าไหร่ได้ต่อหนึ่งกิโลวัตต์นะครับ พอเราเก็บไฟได้กี่กี่กี่ชั่วโมง
เอ่อต่อ เกดต้องขออนุญาตเรียนแจ้งอย่างนี้ก่อนนะคะพี่ในเรื่องของแบตเตอรี่ถ้าเทียบง่ายๆแบตเตอรี่ก็คือถังน้ำเพราะฉะนั้นนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้น้ำมากน้อยแค่ไหนถ้าเป็นไซส์เล็กเราก็จะใช้ได้น้อยถ้าเป็นไซส์ใหญ่เราก็จะใช้ได้เยอะแบตเตอรี่นะคะณปัจจุบันนี้ค่ะถ้าไซส์ประมาณห้ากิโลวัตต์ห้ากิโลวัตต์ใช้ไฟในตอนกลางคืนก็คือใช้ได้ ห้าพัน วัตต์คำนวณจากเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยถ้าสมมุติเป็นแอร์หนึ่งตัวที่อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บี ที ยู จะสามารถเปิดตอนกลางคืนได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะสำหรับแบตเตอรี่ ห้า กิโลวัตต์ แต่ถ้าใช้ร่วมกับไฟส่องแสงสว่างนะคะ ก็จะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้มูลค่าของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้เก๋รับประกัน สิบ ปีอย่างที่แจ้งนะคะ ห้า กิโลวัตต์ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาราคา
อยากทราบ ระยะเวลาคุ้ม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 ทุนด้วยนะครับ ว่ากี่กี่ปีถ้าติดตั้งแบบแบตเตอรี่อย่างนี้คุ้มทุน
ถ้าติดตั้งแบตเตอรี่นะคะ โอเค ถ้าเป็นระบบปกติ standard ที่เป็น on grid นะคะ จุดคุ้มทุนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ปี กรณีเป็น on grid ธรรมดานะคะ แต่ ถ้าเป็นตัวของเอ่อเอ่ออันนี้พูดถึงตัวอินเวอร์เตอร์ทั่วไปไม่เกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์ในโครงการของกุ้งนะคะ เพราะว่าในโครงการของกุ้งเนี่ยต้องใช้อินเวอร์เตอร์เฉพาะทาง ตัวนั้นอาจจะคืนทุนไปที่อยู่ประมาณ แปดถึงสิบ ปีอย่างที่ตามสไลด์ของเก๋ แต่ถ้าเพิ่มในเรื่องของแบตเตอรี่อะค่ะ บวกจุดคุ้มทุนไปประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะพี่ไม่เกินนั้นค่ะ
อายุแบตเตอรี่มีกี่กี่ปีครับเนี่ยอายุแบตเตอรี่
แบตเตอรี่เรารับประกัน สิบ ปีค่ะพี่ แต่พอเราเอาไปบวกกับระบบโซลาร์เซลล์ที่เป็นตอนกลางวันใช่ไหมคะ
กี่
ก็คือเพิ่มการคืนทุนไปประมาณอีก สอง ปีค่ะ
ขอโทษครับได้ยินไม่ถนัดรับรับประกันกี่กี่ปีนะครับ
สิบ ปีค่ะ ของเก๋รับประกัน สิบ ปี ถ้าเป็นแบตเตอรี่เจล มันจะรับประกัน หนึ่งถึงสอง ปี แต่ของเก๋อะค่ะ เป็นตัวแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตกับแบตเตอรี่ลิเธียมอ่าเป็นแบตเตอรี่ แอล เอ็ม ซี ค่ะ แบตเตอรี่พวกนี้ใช้ในไหนหนึ่งเลย ใช้ในรถไฟฟ้าค่ะ ที่กำลังนำเข้ามาณปัจจุบัน สองตัวฟอสเฟตใช้ในพวกการโทรคมนาคมอะค่ะ ตัวนี้ในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ
ที่สมสมมติว่าผมติดตั้งสักห้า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 สิบกิโลวัตต์เนี่ยเราต้องต้องใช้แบตเตอรี่สักเท่าสักเท่าเท่าไหร่ได้ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอไป ค่ะ เอ่อไม่ทราบว่ากลางวันกลางคืน สมมุติว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์เนี่ย ลูกค้าใช้ไฟอยู่ที่ประมาณกี่กิโลวัตต์คะ รวมกลางวันกลางคืนแล้ว
ถ้าไฟประมาณสักประมาณสักสองร้อยกิโลวัตต์ในตอนใน
อ่ะถ้าถ้าค่าไฟ สองร้อย กิโลวัตต์ใช่ไหมคะ แล้วเป็นกลางวันหนูแบ่งแยกอย่างนี้ก่อน
ครับ
สองร้อย กิโลวัตต์เป็นกลางวัน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ เราก็จะแบ่งเป็นกลางคืน หนึ่งร้อยกิโลวัตต์นะคะ
ไม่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  คือในตอนในตอนกลางวันประมาณร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ในกลางคืนประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลวัตต์
คะ โอเค เป็นกลางคืน ห้าสิบ กิโลวัตต์ถูกต้องไหมคะพี่
กลางคืนสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ตอนกลางคืน ถ้า สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ เอ่อ ทั้งคืนเราก็ต้องติดตั้งที่ อ่า ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้กิโลวัตต์อาวต่อชั่วโมง ถ้าพี่ต้องการ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อาวต่อหนึ่งชั่วโมง ก็จะต้องคำนวณแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แต่ในเก๋แนะนำถ้าอยากใช้ cover ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำติดที่ สองร้อย กิโลวัตต์ค่ะ สองร้อย กิโลวัตต์ เราจะเรียกเป็นแบตเตอรี่ storage ค่ะ
ไม่คือเราเราต้องการให้ใช้ได้ถึงสี่ถึงสี่ถึงสี่ทุ่มอ่ะ
ตัวนี้
ไม่ต้องการใช้ไปถึงสว่าง
เข้าใจ ถ้าตัวนั้นค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลวัตต์ สามารถใช้ได้ถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ สตาร์ทตั้งแต่หนึ่งทุ่มได้เลยนะคะ
แล้วอยากรู้ระยะเวลาคุ้มทุนกี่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 ปีครับ
ระยะเวลาคุ้มทุนตัวนี้ขออนุญาตใส่ตารางคืนทุนให้เก๋ขออนุญาตพี่ทักส่วนตัวได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเก๋จะทำตารางคืนทุนให้ จะได้ชัดเจนกว่า
โอเคครับผม
นั่นคือเก๋จะคำนวณจากบิลค่าไฟของพี่ให้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ได้ครับ
ยินดีคิดให้ฟรีเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
ผม ผมสอบถามเพิ่มนะครับไอ้แบตเตอรี่ขนาดร้อยสองร้อยกิโลวัตต์นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ แบตเตอรี่ร้อยถึงสองร้อยกิโลวัตต์ ปัจจุบันก็มีราคา ไม่อ่าสิบสิบเก๋เก๋ขอที่ร้อยกิโลวัตต์ก่อนนะคะ เก๋ไม่มั่นใจในราคาที่สุทธินะคะ น่าจะอยู่ที่ไม่เกินสิบล้านบาท จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงแปดล้านบาทค่ะพี่
อืม ครับขอบคุณครับ
แต่ตัวนี้มีศูนย์บริการในไทยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
ครับผมมีท่านใดมีประเด็นสอบถามบริษัทเคโซล่าเพิ่มเติมไหมครับผม เอ่องั้นอาจจะขอให้ทางบริษัทเคโซล่านะครับผมช่วยรบกวนแจ้งช่องทางติดต่อนะครับผมหรือว่าพิมพ์ในช่องแชทก็ได้นะครับผมให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับผมที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ครับผมได้ติดต่อสอบถามครับ เชิญครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเก๋จะพิมพ์เบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ในการติดต่อให้ในช่องแชทนะคะ หรือถ้าใครอยากจะส่งอีเมล สามารถพิมพ์คำว่า ksolarsolution at gmail dot com ส่งส่งเข้ามาได้เลยค่ะ ตรงตัวเลยค่ะ ksolarsolution at gmail dot com ส่วนเบอร์โทรเก๋นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เดี๋ยวยังไงเก๋จะแปะไว้ในห้องแชทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ